รถซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha นะครับก็คือ YZF-R1 และ R1M ที่มีการเปิดตัวไปแล้วในช่วงปลายปี 2014 ที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้นะครับต้องบอกว่า R1 และ R1M นั้นได้สร้างยอดขายถล่มทลายตลอดช่วงกว่า 9 เดือนที่ผ่านมา รวมถึงเมืองไทยของเราได้มีการเปิดตัวไปในช่วงงานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมนะครับ 2518 ก็มีแฟนๆ Yamaha จับจองกันอย่างมากมายเช่นกันนะครับนับถึงวันนี้ยอดจองของ R1 และ R1M นั้นสูงถึงกว่า 120 คันครับต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือยอดจองสูงที่สุดในกลุ่มรถซุปเปอร์สปอร์ตของเมืองไทยเท่าที่เคยมีมา R1 ใหม่นี้นะครับโดดเด่นด้วยพลังเครื่องยนต์ที่สูงกว่า 200 แรงม้า และน้ำหนักที่เบาเพียง 199 กิโลกรัม รวมถึงคอมพิวเตอร์แบบ IMU นะครับควบคุมการทำงานเครื่องยนต์แบบ 6 แกน มีทั้ง Traction Control นะครับ Slide Control Front Lift Control รวมถึง Launch Control นะครับนี่คือระบบใหม่ล่าสุดของ Yamaha ใน R1 และ R1M ใหม่ครับ ล่าสุดนะครับได้มีการเปิดตัว R1 รุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีของ Yamaha Motor นะครับรุ่นนี้มีจำนวนจำกัด และเมืองไทยของเรานั้นมีเพียงแค่ 10 คันเท่านั้น ท่านที่สนใจต้องรีบเลยนะครับ เพราะว่า 10 คันหมดแล้วหมดเลยครับ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Yamaha และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ